นี่เป็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่เรือโป๊ะที่บรรทุกรถยนต์ที่ขนสินค้าจากฝั่งไทยข้ามไปยังฝั่งเมียนมาในเขตเมืองช่วยก๊กโกในพื้นที่การลงทุนของชาวจีนที่อยู่ในฝั่งเมียนมาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างทางครับเนื่องจากว่าสายสลิงชักลากเรือโป๊ะเกิดขาดขึ้นทำให้เรือเสียการทรงตัวทันทีและทำให้รถบรรทุกสินค้าตกลงไปในแม่น้ำครับส่วนโป๊ะเรือก็ถูกน้ำพัดพามาติดริมฝั่งในเขตไทยขณะที่คนงาน2คนสามารถขึ้นมาจากเรือได้อย่างปลอดภัยแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นผลมาจากระดับน้ำในแม่น้ำเมยที่สูงขึ้นมากและไหลเชี่ยวแรงจากฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องหลายวันซึ่งท่าข้ามในจุดนี้ถือว่าเป็นจุดผ่อนปรนในการขนส่งสินค้าข้ามไปยังฝั่งเมียนมาไปส่งให้กับพื้นที่ชาวจีนเป็นประจำแทบทุกวันครับซึ่งในเรื่องของสภาพอากาศระยะนี้ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้แจ้งเตือนว่าในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือครับจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางผลที่ตามมาก็คือจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยพื้นที่ที่มีการวัดปริมาณฝนได้มากที่สุดอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยปริมาณฝนรอบล่าสุดอยู่ที่เกือบ39มิลลิเมตรครับ